สิบสาม ชัยชนะจากการคุมทีมเล่นพรีเมียร์ลีก สี่สิบเอ็ด นัด ตลอดอายุการคุมทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด เป็นเวลาราว หนึ่ง ปีนิดๆ นี่คือผลงานของรูเบน อโมริม กุนซือหนุ่มชาวโปรตุเกสวัย สี่สิบ ปี ที่กำลังถูกหยิบขึ้นมาตะแลงแกงแห่งความกดดันอีกครั้งนะครับ หลังผลงานน่าผิดหวังทำได้แค่เสมอในบ้านของตัวเองกับเวสต์แฮม ยูไนเต็ด ชวดโอกาสดีที่จะขยับขึ้นไปอยู่ใน Top ไฟว์ ในโปรแกรมที่หลายๆทีมหัวตารางพลาดสะดุดทำแต้มตกหล่นกันไปต้องยอมรับนะครับว่าซีซั่นนี้รูเบน อโมริมและลูกทีมปีศาจแดงของเขาสร้างความรู้สึกที่น่าผิดหวังให้เกิดขึ้นกับแฟนบอลยูไนเต็ดแค่สองครั้งเท่านั้น นั่นคือครั้งแล้วครั้งเล่าครับ เนื่องจากตลอดฤดูกาลที่ดำเนินมาจนถึงตอนนี้นี่คือครั้งที่สี่แล้วนะครับที่พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากๆในการจะพาตัวเองขยับขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ Top ไฟว์ แต่ก็ลงเอยด้วยผลลัพธ์การแข่งขันที่ไม่ดีพอจะทำให้ความหวังการขยับอันดับนั้นเกิดขึ้นจริงแน่นอนนะครับว่าผลเสมอย่อมดีกว่าพ่ายแพ้ แต่บางครั้งการเสมอให้ความรู้สึกที่ไม่ต่างอะไรกับการพ่ายแพ้ได้เช่นกัน และผลงานเกมล่าสุดของปีศาจแดงตรงกับนิยามดังกล่าวนั้นอย่างแท้จริงครับ ขณะเดียวกันนะครับสิ่งที่กำลังดำเนินไปของปีศาจแดงในช่วงที่ผ่านมา ยังตรงกับนิยามที่มีการพูดกันมาตลอดอาทิเช่น จากคนข่าวอย่างไซมอนสโตนที่เน้นย้ำเสมอกับคำว่าทีมที่เดินหน้าหนึ่งก้าวแล้วจากนั้นก็ถอยหลังมาสองก้าววนลูปอยู่แบบนี้ไม่หลุดพ้นไปไหน แทบไม่ต่างอะไรกับทีมที่ทะเยอทะยานฝันใหญ่ แต่ไม่กล้าหาญพอจะทำสิ่งต่างๆให้สอดรับกับมาตรฐานความทะเยอทะยานที่ตั้งไว้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างที่สับหลอกของเรานำเสนอมาตลอดนะครับกับช่วงโปรแกรมเดือนธันวาคม ซึ่งถูกยกให้เป็นไทม์ไลน์หัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของฤดูกาลเนื่องจากภาพอะไรต่างๆของลีกจะชัดเจนมากขึ้นก็ตรงรอยต่อเดือนสุดท้ายของปีแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นภาพของสโมสรใดที่ดีพอจะท้าทายแชมป์ภาพของทีมใดที่น่าจะต้องสู้กันยาวๆในพื้นที่โควต้าฟุตบอลยุโรปและภาพของทีมใดที่จะต้องดิ้นรนหนีตกชั้นดังนั้นการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทิ้งขว้างโอกาสทองสำคัญในการจะพาตัวเองขยับแต้มเพิ่มขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ Top ไฟว์ของตารางทั้งที่ปัจจัยแวดล้อมจากการแข่งขันคู่อื่นนั้นเอื้ออำนวยอย่างมากมันจึงเป็นราคาแสนแพงที่สุดท้ายพวกเขาต้องจ่ายด้วยการชวดตั๋วกลับไปรายการแข่งขันระดับทวีปในซีซั่นหน้าเอาได้ง่ายๆแม้ตอนนี้คะแนนในตารางจะดูเกาะกลุ่มเหนียวแน่นไม่ห่างกันมากแต่เดี๋ยวคอยดูได้เลยนะครับโปรแกรมเดือนธันวาคมที่อัดแน่นรออยู่หลายเกมนี่แหละครับเมื่อเวลาผ่านไปภาพความห่างของช่องว่างคะแนนในกลุ่มบนจะเผยชัดออกมาขึ้นเรื่อยๆนอกจากนี้ครับยังมีประเด็นวิเคราะห์ที่เหมือนเรื่องตลกร้ายแฟนบอลปีศาจแดงฟังแล้วอาจจะขำขื่นในใจนั่นคือการที่มีหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่าวิธีที่จะชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกวันนี้นั้นง่ายมากแค่เพียงปล่อยให้พวกเขาได้เป็นฝ่ายครอบครองบอลเล่นกับลูกบอลไปแบบนั้นปล่อยให้พวกเขาได้สร้างจังหวะเข้าทำกันขึ้นมาเพราะที่สุดแล้วพวกเขาจะไม่สามารถทำได้และแพ้ภัยตัวเองจนเป็นช่องโอกาสให้ทีมคู่แข่งได้โจมตีกลับแบบสบายๆเรียกว่าเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้ไม่ต้องไปคิดเรื่องจะบุกใส่วิธีไหน แต่เล่นในแดนตัวเองให้ชัวร์ไว้ก่อน แล้วที่เหลือเดี๋ยวปีศาจแดงจะบริการเสิร์ฟโอกาสให้ถึงที่ จากข้อบกพร่องของปีศาจแดงที่เล่นในแนวทางเป็นต่อหรือว่าครองบอลเข้าทำได้ย่ำแย่ ซึ่งตามรูปการที่มันก็ชัดเจนนะครับว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขาดความสามารถที่จะเล่นในแนวทางของสโมสรใหญ่ๆเขาทำกัน คำถามคือภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมที่ได้รับการหนุนหลังจากฝ่ายบริหารอย่างมาก พวกเขาจะตีโจทย์ระบบการเล่นที่พวกเขายึดมั่นอยู่ในตอนนี้ ให้สามารถเล่นแล้วนำเสนอวิธีการในนิยามแบบทีมเป็นต่อออกมาได้อย่างมีคุณภาพมากกว่านี้ได้จริงหรือไม่ ต้องบอกนะครับว่าในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกมันมีแค่กุนซือคนเดียวและทีมทีมเดียวเท่านั้นจริงๆ ที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จกับบอลระบบหลังสามนั่นคือเชลซีของอันโตนิโอคอนเต้ที่ก้าวไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อหลายปีก่อน มันสะท้อนนะครับว่าระบบการเล่นหลังสามนี้มันเป็นอะไรที่ unique และเฉพาะทางมากๆ และมันเป็นระบบที่ require ปัจจัยแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบเยอะมากจริงๆ ถึงจะสามารถหยิบมาใช้แล้วทุกอย่างมันจะ work มันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับว่าภายใต้บริบททีมอย่างปีศาจแดงที่อยู่ใน phase การซ่อมสร้างตอนนี้ จะยังไม่สามารถนำเสนอคุณภาพที่สมบูรณ์อย่างที่ตัวระบบมันสามารถเป็นได้ออกมาให้เห็น ทีนี้คำถามเลยตีกลับไปที่คนทำทีมอย่างรูเบน อโมริมนั่นแหละครับ แน่นอนนะครับว่าเขายังอายุน้อยประสบการณ์ในเวทีระดับสูงแบบพรีเมียร์ลีกมีจำกัด แต่อย่างน้อยที่สุดในมุมของคนทำงาน มันยากมากที่จะเชื่อว่าเขาไม่รู้ว่าระบบตอนนี้มันยังทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะคุณภาพผู้เล่นไม่ตอบสนองเต็มที่ แต่เขาเลือกจะเดินหน้าไปต่อภายใต้แนวคิดนี้แบบไม่มีการผ่อนปรน แน่นอนว่าในแง่หนึ่งมันดีนะครับที่เขาตัดสินใจเด็ดขาดกับสิ่งที่คิด เพราะสะท้อนตัวตนได้ดีว่าเขามีความแน่วแน่ แถมยังสามารถใช้ความแน่วแน่นี้มาเป็นเครื่องพิสูจน์ความเป็นมืออาชีพของนักเตะได้อีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันครับทุกวินาทีที่เจ้าตัวเลือกจะแน่วแน่ไปกับแนวทางที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน มันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีราคาที่ต้องจ่ายเป็นดอกเบี้ยรายวัน เหมือนเงาตามตัวติดไปด้วย นั่นคือค่าเสียโอกาสในทางฟุตบอลที่จะพลิกสถานการณ์ทีมกลับมาสู่รูปรอย เพื่อผลลัพธ์ระยะสั้นตรงหน้ามากไปกว่านั้นครับรูเบน อโมริมยังถูกวิจารณ์หนักหน่วงเพิ่มเติมอีก กับประเด็นเรื่องที่เจ้าตัวดูไม่ใส่ใจให้ความสำคัญกับการหยิบใช้งานผู้เล่นดาวรุ่งของทีม โดยมีข้อพิพาทหลักๆนะครับอยู่ที่ค็อบบี้เมนูที่เวลานี้หลายสื่อเริ่มหยิบการที่เขาไม่ให้โอกาสค็อบบี้เมนูลงสนาม มาโจมตีหนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆ ว่ากำลังทำลายอนาคตเด็กดาวรุ่งที่ถือว่าน้ำดีที่สุดคนหนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษอันที่จริงแล้วนะครับต้องบอกว่าด้วยมารยาทในการทำงานเมื่อคนเป็นผู้จัดการทีมตัดสินใจอะไร ตัวผู้เล่นเองก็ต้องยอมรับนะครับแต่ทีนี้ปัญหาของรูเบน อโมริมก็คือ การตัดสินใจของเขามันดันไม่สอดรับกับผลการแข่งขันที่ออกมา คือถ้าเขาเลือกแล้วพูดแล้วว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือการตัดสินใจเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของสโมสร และเขาก็พูดเองในหลายครั้งนะครับว่าค็อบบี้เมนูก็เหมือนคนอื่นๆ คืออยู่ในทีม และเขาจะพิจารณาการลงสนามตามโอกาสชนะของทีมเท่านั้น เพราะเขาแค่ต้องการชนะเกมการแข่งขัน และเขาต้องจัดตัวจริงที่ดีที่สุดลงไป ทีนี้พอผลการแข่งขันมันดันออกมาไม่ดีพอ กระแสมันจึงตีกลับค่อนข้างแรงนะครับเกี่ยวกับกระบวนการตัดสินใจเรื่องของค็อบบี้เมนูที่หลายคนเริ่มตั้งข้อสังเกตว่ารูเบน อโมริมอาจมี something อะไรในใจเป็นธงที่จะไม่เลือกใช้งานดาวรุ่งอะคาเดมี่รายนี้หรือไม่ คือถ้าผลการแข่งขันมันออกมาดี ประเด็นคำถามนี้ย่อมไม่มีน้ำหนักให้ตามต่อนะครับทว่าพอมันออกมาไม่ดีก็เป็นอะไรที่ปกติ ซึ่งผู้คนจะตั้งข้อสงสัย แถมเกมล่าสุดนี้อโมริมยังเลือกมานูเอล อูกาเต้ที่ผลงานช่วงหลังๆแย่สุดๆ เปลี่ยนลงไปก่อนค็อบบี้เมนูอีกต่างหาก จะไม่ให้คนคิดก็คงไม่ได้นะครับแบบนี้ ยกตัวอย่างเช่นนาธานซอลคนข่าวค่ายเมลสปอร์ตเองก็แสดงความคิดเห็นเฉพาะประเด็นค็อบบี้เมนูนี้เอาไว้ว่า การถูกตัดออกจากโอกาสลงสนามของค็อบบี้เมนูมันไม่ make sense แน่นอนในมุมของอโมริมเขามองว่าการหมกมุ่นกับผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนั้นแปลกประหลาด แต่หลักๆคือเขาน่าจะไม่ไว้ใจค็อบบี้เมนู ซึ่งยิ่งตอกย้ำเรื่องนี้ตอนนี้มันกำลังส่งผลต่อค็อบบี้อย่างมหาศาล คุณสามารถเห็นได้เลยจากบรรยากาศการซ้อมไม่มีใครภายในสโมสรกล้าปฏิเสธด้วยซ้ำว่าการที่ค็อบบี้เมนูขาดโอกาสลงเล่น มันทำร้ายจิตใจพวกที่กำลังเติบโตมาจากระบบเยาวชน เช่นเดียวกับตำนานอย่างพอลสโคที่ออกมาเคลื่อนไหวผ่าน ไอ จี ด้วยความคิดเห็นบางประการซึ่งค่อนข้างแรง แล้วมีการลบออกในภายหลัง ทว่าก็ไม่รอดสายตาชาวเน็ตนะครับที่แคปเอาไว้ทัน จนมีการเผยแพร่ออกมาเนื้อหาคือการที่พอลสโคแชร์ข่าวคำพูดของรูเบนอโมริม ว่าก็พิจารณาค็อบบี้เมนูว่าจะได้ลงเล่นหรือไม่ด้วยมาตรฐานเดียวกันกับคนอื่นๆ และพอลสโค repost ไปใส่ความเห็นต่อในแบบสตอรี่ ไอ จี ข้อความของเขาคือเด็กคนนี้กำลังถูกทำลาย ไม่ใช่แค่การไม่ได้ลงเล่นในทีมที่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้ในเกมฟุตบอล ผมเกลียดจริงๆที่ต้องเห็นเด็กท้องถิ่นที่โตมาต้องออกจากทีม แต่ถึงตรงนี้ผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ดีที่สุดต่อตัวค็อบบี้พอก็คือพอจริงๆขณะที่คนข่าวระดับสูงขึ้นมาหน่อยอย่างลอรี่วิทเวลค่าย The Atlantic เองก็มีการให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับค็อบบี้เมนูเวลานี้ โดยเนื้อหาคือการชี้ว่าภายในแคริงตันนั้นก็เริ่มยอมรับแล้วกับการที่ค็อบบี้เมนูไม่ได้ลงเล่นมากพอ ว่าน่าจะมาจากเหตุผลเรื่องฟุตบอล เพราะรูเบนอโมริมมักจะพูดตลอดว่าค็อบบี้เมนูนั้นยังค่อนข้างขาดความเร็วในการจะพลิกบอลขึ้นหน้า แต่ทีนี้มันก็น่าสงสัยหนักมากเข้าไปอีกในมุมความคิดเห็นของลอรี่วิทเวลเพราะเขาบอกว่าคือผมคิดนะว่าลองดูค็อบบี้แล้วเทียบกับบรูโน่เทียบกับกาเซมิโร่และอูกาเต้ในตำแหน่งนั้น ถ้าค็อบบี้ไม่มีความเร็วกาเซมิโร่นี่ไม่มีแน่ๆบรูโน่เองก็ใช่จะเร็ว ส่วนอูกาเต้นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยด้วยซ้ำ เท่านั้นไม่พอเพราะใน press conference ล่าสุดของรูเบนอโมริมที่เป็น press conference ก่อนเกมนัดต่อไปแต่จัดขึ้นหลังเกมเสมอกับเวสต์แฮมพอดีนั้น สื่อก็ถามรูเบนอโมริมเรื่องนี้เช่นกัน และมีริ้วรอยการตอบคำถามของรูเบนอโมริมก็เริ่มมี action แสดงให้เห็นถึงความไม่สบอารมณ์ในสีหน้าแววตาตอนตอบออกมาให้เห็นกับคำตอบที่เขาระบุว่าผมเข้าใจสิ่งที่พวกคุณจะสื่อนะ พวกคุณรักค็อบบี้ เขาเป็นผู้เล่นระดับทีมชาติอังกฤษ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าผมจำเป็นต้องส่งค็อบบี้ลงเล่นโดยที่ผมไม่ได้รู้สึกจริงๆว่าสมควรต้องทำ นั่นเป็นการตัดสินใจของผม นั่นแหละครับทำให้ข้อโต้แย้งว่าการที่ค็อบบี้เมนูไม่ถูกส่งลงสนามมากพอ เพราะขาดความเร็วมันกลายเป็นเหตุผลที่ขาดน้ำหนัก เนื่องจากตัวเลือกอื่นในตำแหน่งเดียวกันเองก็ใช่จะดีไปกว่า แถมบางคนที่ได้ลงเล่นก่อนอย่างบรูโน่กับตำแหน่งกลางสนาม ก็ไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาด้วยซ้ำ ส่วนปัญหาความแข็งแกร่งด้านกายภาพที่บางส่วนเคยวิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ค็อบบี้เมนูไม่ถูกใช้งานมากพอ ก็ยิ่งขาดความน่าเชื่อถือเนื่องจากย้อนไปสมัยเอริกเทนฮากความแข็งแกร่งทางกายภาพไม่เคยเป็นปัญหาของค็อบบี้เมนูเลยแม้แต่นิดเดียวแถมถ้ามองไปที่กองกลางในหน้าข่าวเชื่อมโยงกับการที่ปีศาจแดงจะซื้อมาร่วมทีมอย่างอดัมวอร์ตันเองหลายคนก็ยังรู้สึกด้วยซ้ำไปว่าเอาจริงก็อาจจะไม่ได้ดีไปกว่าค็อบบี้เมนูก็ถือเป็นประเด็นที่ต้องเฝ้าตามต่อกันเยอะนะครับระหว่างรูเบน อโมริมกับค็อบบี้เมนูมีอะไรเชิงลึกเบื้องหลังที่มากกว่าเหตุผลทางฟุตบอลหรือไม่เพราะยิ่งนานวันยิ่งเริ่มมีกลิ่นแปลกๆออกมาว่ามันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเหตุผลทางฟุตบอลอย่างเดียวอีกแล้วนี่แหละครับต่อประเด็นวิเคราะห์หลังเกมของข่าวแองกาคนข่าวดีแอตแลนติกเขียนไว้ถึงปัจจัยสำคัญว่าทำไมทั้งที่ปีศาจแดงขึ้นนำก่อนแต่กลับลงเอยด้วยผลเสมออย่างน่าผิดหวังจุดหนึ่งที่ข่าวแองกาเจาะจงไว้ตัวโตๆเลยก็คือช่องว่างที่ชัดเจนระหว่างผู้เล่นที่ดีที่สุดของรูเบน อโมริมกับผู้เล่นตัวสำรองในทีมสะท้อนชัดเจนจากการที่พอส่งแพทริกดอกูและมานูเอลอูกาเต้ลงมาแล้วทำให้กระแสเกมพลิกผันเป็นลบทันทีซึ่งทั้งดอกูและอูกาเต้ก็เป็นสองชื่อนักเตะที่รูเบน อโมริมกาหัวไว้เองว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องดิ้นรนในการทำผลงานอย่างมากจากนั้นตามมาด้วยคำถามที่คาร์แองกาชวนให้คนอ่านคิดตามนั่นคือปัจจัยเรื่องของสภาพร่างกายผู้เล่นปีศาจแดงทำไมเล่นๆไปแล้วดูแสดงความอ่อนล้าออกมาให้เห็นง่ายดายเกินไปทั้งที่ซีซั่นนี้พวกเขามีเกมแข่งสัปดาห์ละหนึ่งเกมเท่านั้นสโมสรใหญ่ๆหรือว่าทีมที่มีขนาดเท่ากับยูไนเต็ดกับอาการล้าของผู้เล่นในช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ทั้งที่ลงเล่นสัปดาห์ละแค่เกมเดียวแบบนี้มันปกติหรือเปล่าคาร์แองกาพยายามไขคำตอบด้วยการระบุว่าเรื่องนี้บางทีขึ้นอยู่กับคนจะคิดนะครับแต่สำหรับในมุมมองของเขาถ้าสมมติว่าปีศาจแดงจะต้องลงเล่นแค่สัปดาห์ละเกมไปอีกสองซีซั่นข้างหน้าอย่างนี้สิ่งที่พวกเขาควรต้องทำให้ได้ก็คือการที่ต้องนำเสนอฟุตบอลที่มันมีประสิทธิภาพได้มากกว่าที่เป็นตอนนี้เนื่องจากที่กำลังเป็นอยู่มันห่างไกลจากมาตรฐานที่ถูกต้องไปมากเมื่อมองว่าไม่ได้มีโปรแกรมแข่งขันเยอะมากมายอะไรปิดท้ายที่ตัวของรูเบน อโมริมเองกับควันหลงอีกบางเรื่องหลังเกมก็จะมีที่ลือกันนะครับว่าเขาเสียห้องแต่งตัวไปแล้วหรือไม่จากภาพหลังจบเกมที่มีช่วงหนึ่งผู้เล่นของปีศาจแดงไม่มีการจับมือหรือว่าสวมกอดให้กำลังใจอะไรกับกุนซือรายนี้อย่างที่ควรจะเป็นซึ่งประเด็นนี้ต้องยอมรับนะครับว่าน้ำหนักยังค่อนข้างน้อยนะครับแกรี่เนวิลเองก็วิเคราะห์ไว้โดยชี้ว่าหลักๆมันไม่ใช่เรื่องผู้จัดการทีมเสียความเชื่อมั่นจากนักเตะในทีมหรอกแต่ภาพรวมการทำงานมันไม่ดีพอหรือมันได้แค่นี้กันจริงๆมากกว่าคือพวกเขาไม่ดีพอและไม่ใกล้เคียงที่ผมคาดหวังไว้ด้วยรวมถึงไม่ดีเท่าที่ผมคิดนะว่ารูเบน อโมริมอยากให้เป็นคือมันเหมือนนักแสดงที่เล่นไม่ดีเท่าความคาดหวังของผู้กำกับนะส่วนเรื่องเสียห้องแต่งตัวไปผมยังไม่เห็นอะไรที่ส่อไปในทางนั้นเลยผมว่ามันไม่มีหรอกคำถามคือทำไมมันขาดแนวทางและทัศนคติที่ดุดันที่จำเป็นต่อการเล่นแบบนี้มากกว่าผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเป็นแบบนั้นเหมือนกันชัยชนะจะทำให้แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งที่จริงจังในลีก พวกเขาอาจจะขึ้นไปอยู่อันดับที่สามและเริ่มคิดถึงโปรแกรมที่พวกเขามี เมื่อทุกคนเริ่มต้นเล่นฟุตบอลยุโรปและการแข่งขันฟุตบอลถ้วยจะเริ่มขึ้นอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม แต่น่าเสียดายพวกเขาไม่ใช่โอกาสที่ตัวเองมีเพื่อก้าวขึ้นไปอยู่ตรงนั้น และผมไม่เข้าใจมัน ผมไม่เข้าใจการขาดความตระหนักถึงการเร่งรีบที่ต้องชนะและขาดความเข้มข้น ผมไม่เข้าใจการเล่นที่เชื่องช้า ผมไม่เข้าใจการขาดความเสี่ยงในเกมปิดท้ายวันนี้ย้อนไปที่เคสของค็อบบี้เมนูรายงานจากสื่อใหญ่ๆอย่าง The Atlantic รอบวันที่ผ่านมารายงานตรงกันนะครับว่า ตัวนักเตะตั้งใจจะหาช่องทางย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ด้วยสัญญายืมตัวพร้อมระบุว่าตัวนักเตะค่อนข้างผิดหวังที่ขาดโอกาสลงสนามมากพอในยุคของรูเบน อโมริมแต่ทั้งนี้การตัดสินใจจากสโมสรเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นจริงจังหลังจบรายการแอฟริกันเนชั่นคัพช่วงกลางเดือนมกราคมก่อนเพราะพวกเขาต้องทำการประเมินก่อนว่าการขาดตัวผู้เล่นที่ไปรายการชิงแชมป์แอฟริกันนั้นจะกระทบมากน้อยแค่ไหนรวมถึงยังต้องมีการประเมินเพิ่มเติมจากมุมมองของสโมสรด้วยเช่นกันนะครับว่าการปล่อยยืมหรือว่าเก็บค็อบบี้เมนูเอาไว้ทางเลือกไหนจะสามารถรักษามูลค่าทางการตลาดในตัวผู้เล่นได้มากที่สุดเนื่องจากถ้าเข้าสู่หน้าร้อนแล้วทีมตัดสินใจขายขาดจะได้ไม่กระทบต่อตัวเลขที่จะตั้งมากนักรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนบอลอย่างพวกเรา